สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธียื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับผมซึ่งรอบนี้นะครับก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมและถ้าผ่านเกณฑ์นะครับก็จะได้รับเงินสดไปเลยนะครับผมเป็นจำนวน เจ็ดพัน บาทนะครับผมเข้าไปที่บัตรประชาชนของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการและก็เงื่อนไขต่างๆได้เลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับรอบลงทะเบียนนะครับของกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับผม ทางโครงการนะครับก็ได้ทำการเปิดรับนะครับลงทะเบียนผ่านสาขานะครับหรือจุดบริการที่ของธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารออมสินธกสนะครับหรือติดต่อที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับผม สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ นะครับผม ก็ได้ทำการประกาศผลนะครับผลการคัดกรองนะครับผมตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครับผมทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมสำหรับกลุ่มนี้นะครับกลุ่มแรกนะครับผมก็จะได้รับวงเงินสิทธิ์นะครับกรณีที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะครับจะได้รับเงินนะครับในวันที่ ห้า มีนานะครับผมได้รับวงเงินสิทธิ์จำนวน สี่พัน บาทนะครับผมและจะทยอยได้รับวงเงินสิทธิ์เพิ่มสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมในวันที่ สิบสอง นะครับ สิบเก้า และก็ ยี่สิบหก มีนาคม หกสิบสี่ นะครับผม สำหรับกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับผมที่ลงทะเบียนนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ห้า มีนาคม หกสิบสี่ นะครับผมก็จะทำการประกาศผลการคัดกรองคุณสมบัตินะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม หกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับผมประกาศผลผ่านทางเว็บไซต์นะครับเราชนะ ดอท คอม นะครับผม ซึ่งถ้าผ่านการคัดกรองนะครับผมก็จะได้รับวงเงินสิทธิ์นะครับในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสิบสี่ นะครับผมจะได้รับวงเงินสิทธิ์จำนวน หกพัน บาทนะครับและจะได้รับวงเงินสิทธิ์เพิ่มอีกจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกสิบสี่ นะครับผม ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับผมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มีนาคม หกสิบสี่ นะครับผมจะประกาศผลการคัดกรองนะครับตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนเป็นต้นไปนะครับผมและถ้าผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะครับจะได้รับวงเงินสิทธิ์นะครับในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมได้รับวงเงินจำนวน เจ็ดพัน บาทแล้วนะครับผมแล้วถ้าหากไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะต้องทำอย่างไรดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับผมสำหรับวิธีขอทบทวนสิทธิ์นะครับผมแล้วก็รอบการประกาศผลนะครับแล้วก็รอบการรับเงินนะครับของกลุ่มผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับในกลุ่มผู้ที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับทั้งสามกลุ่มนี้นะครับผมที่ลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนานะครับผมแล้วก็ แปดถึงยี่สิบหก มีนาคมนะครับผมเมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับผมท่านไม่ผ่านการคัดกรองในรอบแรกนะครับผมรอบนี้นะครับผมก็ยังสามารถที่จะขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับการขอทบทวนสิทธิ์นะครับผมก็จะเริ่มระหว่างวันที่ หก มีนาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสิบสี่ นะครับผมซึ่งสามารถจะขอทบทวนสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับผมและจะประกาศผลการทบทวนสิทธิ์นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสิบสี่ นะครับ ประกาศผลทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับหรือจะโทรไปสอบถามที่ call center ของธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับและเมื่อผ่านการคัดกรองแล้วนะครับจะได้รับวงเงินสิทธิ์นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการยื่นขอทบทวนสิทธิ์กันเลยนะครับผมซึ่งการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับของกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หก มีนาคมนะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับก็จะเจอกับหน้าตาโครงการเราชนะนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมให้เรามาเลือกที่แท็บเมนูนะครับสีเหลืองเหลืองส้มๆตรงนี้นะครับที่เขียนคำว่าทบทวนสิทธิ์นะครับผมก่อนที่จะกดปุ่มเลือกนะครับก็แนะนำว่าให้อ่านให้ดีๆนิดนึงนะครับผมเพราะมีพี่ๆหลายๆท่านนะครับก็มีสอบถามเข้ามาว่ากด ผิดปุ่มบ้างนะครับไปกดสละสิทธิ์นะครับผมก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นมานะครับผมก็ตรงนี้ครับแนะนำว่าให้ดูปุ่มให้ดีๆนะครับแล้วก็ค่อยกดยืนยันเข้าไปนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทบทวนสิทธิ์นะครับก็ให้มากดที่ปุ่มนี้นะครับปุ่มสีเหลืองๆส้มๆตรงนี้นะที่เขียนคำว่าทบทวนสิทธิ์นะครับกดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็มาดูที่หัวด้านบนสักนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันว่าเรามาที่แถบเมนูของการยื่นขอทบทวนสิทธิ์จริงๆนะครับตรงนี้ก็จะเขียนคำว่ายื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับผม ซึ่งด้านบนนะครับตรงนี้เขาก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้ายินยอมนะครับและรับทราบว่าผลการพิจารณาของกระทรวงการคลังในกระบวนการทบทวนสิทธิ์ถือเป็นที่สุดนะครับผมอ่ะเมื่อเราศึกษาอ่านข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มากรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของเราเองลงไปนะครับ กรอกชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทยนะครับ ปีเกิดเดือนเกิดแล้วก็วันเกิดของเรานะครับผม เมื่อกรอกเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มขอทบทวนสิทธิ์นะครับ เมื่อกดปุ่มขอทบทวนสิทธิ์นะครับผมท่านก็จะได้รับข้อความจากระบบดังนี้นะครับผมระบบได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปต้องทำยังไงนะครับผมต่อไปเราก็รอตรวจสอบผลการขอทบทวนสิทธิ์นะครับที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง นะครับผมซึ่งเราจะตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ และเมื่อย่างเข้าถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับผมหรือหากท่านใดนะครับไม่สะดวกเข้าเว็บไซต์ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง นะครับเพื่อทำการตรวจสอบนะครับผลการขอทบทวนสิทธิ์ของเรานั่นเองนะครับผม และเมื่อผลผ่านนะครับดังรูปด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมที่เขียนคำว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับผมท่านนะครับจะได้รับเงินก้อนจำนวน เจ็ดพัน บาทนะครับเข้าบัตรประชาชนหนึ่งครั้งนะครับก็คือครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมจะได้รับเงินนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับผมและท่านนะครับสามารถที่จะเริ่มใช้เงินผ่านบัตรประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะใช้วันละเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมจะใช้ที่เดียวหมดเลยก็ได้นะครับผมแต่ต้องไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วจะไปใช้ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมก็ให้สังเกตสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์นะครับร้านถุงเงินธงฟ้ารูปหน้าตาแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นร้านคนละครึ่งนะครับโอ้นี่ครับโลโก้แบบนี้นะครับคนละครึ่งนะครับห้าสิบ ห้าสิบเยอะมากเลยนะครับร้านค้านะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นร้านค้าเราชนะแบบนี้นะครับแล้วก็ร้านค้าน้องใหม่นะครับก็เป็นร้านค้ามสามสิบสามเรารักกันนะครับหรือจะเป็นร้านธงฟ้านะครับที่มีเครื่อง อี ดี ซี นะครับที่สามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนได้โดยตรงด้วยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับผมได้รับเงินเยียวยาจากโครงการของภาครัฐทุกๆโครงการเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีข้อแนะนำรบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากรับชมคลิปอื่นๆภายในช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ